นิทานเรื่อง ตั๊กแตนกับนกฮูก กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีนกฮูกตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในโพรงต้นไม้ นกฮูกเป็นสัตว์ หากินกลางคืน มันจึงนอนหลับ ในตอนกลางวัน วันหนึ่ง ตั๊กแตนตัวหนึ่ง บินมาเกาะบนกิ่งไม้ ใกล้โพรงนกฮูก ตั๊กแตนเริ่มร้องเพลง เสียงดังอย่างสนุกสนาน เสียงร้องของตั๊กแตน ปลุกนกฮูกให้ตื่น นกฮูกโกรธมาก มันโผล่ออกมาจากโพรง แล้วตะโกนว่า นั่นเสียงใคร มาร้องอะไรที่ตรงนี้ ตัวของข้าจะนอน ก็นอนไม่หลับ มาร้องเสียงดังอยู่ได้ ไม่รู้หรือไม่ว่าเวลานี้ข้าจะนอน เสียงของตั๊กแตนก็ไม่สนใจ จนนกฮูกรำคาญ จนนอนไม่หลับ แล้วนกฮูกก็ออกมาดู จากโพรงต้นไม้ และก็ได้เห็นตั๊กแตน ตัวหนึ่งกำลังร้อง โดยที่ไม่สนใจ นกฮูกแต่อย่างใด แล้วนกฮูกก็พูดกับตั๊กแตนว่า เงียบไปเลย เจ้าตั๊กแตนตัวน้อย ข้ากำลังนอนหลับอยู่ แต่ตั๊กแตนไม่สนใจ มันยังคงร้องเพลงต่อไป นกฮูกยิ่งโกรธมากขึ้น มันบินออกจากโพรงและไล่ตั๊กแตน ตั๊กแตน บินหนีอย่างรวดเร็ว แต่นกฮูกบินได้เร็วกว่า นกฮูกบินไล่ตั๊กแตนไปรอบๆ ต้นไม้ ตั๊กแตนบินหลบไปหลบมา พยายามหนีจากนกฮูก ในที่สุด ตั๊กแตนก็บินไปเกาะบนใบไม้ใหญ่ นกฮูกบินตามไป แต่ใบไม้นั้นอยู่สูงเกินกว่า ที่นกฮูกจะบินไปถึง นกฮูกจึงเกาะอยู่บนกิ่งไม้ข้างๆใบไม้ นกฮูกมองตั๊กแตน ด้วยความโกรธมันพูดว่า เจ้าตั๊กแตนตัวน้อย เจ้าช่างโง่เขลาเสียจริง เจ้าไม่รู้หรือว่า ข้าเป็นสัตว์หากินกลางคืน ข้าต้องนอนหลับ ในตอนกลางวัน เสียงร้องของเจ้า ปลุกข้าให้ตื่น ข้าจะกินเจ้าเป็นอาหาร ตั๊กแตนฟังแล้วกลัวมาก มันพูดว่า ท่านนกฮูก โปรดอย่ากินข้าเลย ข้าขอโทษที่ร้องเพลง เสียงดังข้าจะไม่ร้องเพลงอีกแล้ว นกฮูกคิดอยู่นาน ในที่สุดมันก็พูดว่า ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า แต่เจ้าต้องสัญญากับข้าว่า เจ้าจะไม่ร้องเพลงเสียงดังอีก ตั๊กแตนรีบพูดว่า ข้าสัญญา ข้าจะไม่ร้องเพลงเสียงดังอีก นกฮูกจึงบินกลับไป ที่โพรงของมัน ตั๊กแตนยังคงเกาะอยู่บนใบไม้ มันรู้สึกโล่งใจ ที่รอดชีวิตมาได้ ตั้งแต่นั้นมา ตั๊กแตนก็ไม่เคยร้องเพลงเสียงดัง อีกเลย มันร้องเพลงเบาๆ เฉพาะตอนที่มันอยู่ตัวคนเดียว นิทานเรื่องนี้ มีคติสอนใจ ควรเคารพเวลาพักผ่อนของผู้อื่น การพูดจา อ่อนน้อมถ่อมตน สามารถช่วยให้รอดพ้นจากอันตราย การรักษาสัญญาเป็นสิ่งสำคัญ เล่านิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้ว เล่านิทานสนุกๆ ขอขอบพระคุณที่รับชม